นี่แขนแนนนะคะ ใบใหญ่กว่าแขนนะคะ ใบใหญ่กว่าแขนนะคะ ดูทุกคนดูใหญ่มาก อลังการงานสร้างมากดูนะคะทุกคน ความกว้างของใบนะคะ ดูนะคะ ฝ่ามือหนึ่งอ่ะคือความกว้างของใบนี่คือไดโนเคลนะคะ ดูความอลังการงานสร้างมากแล้วก็ใหญ่จัดแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ดูยอดเคลนะคะ อวบจัดแบบนี้เลย ยิ่งเด็ดยอดมากเท่าไหร่น้องจะแตกแขนงได้สวยแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แนนเอาเคลสวยๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นนะคะว่าหยิก สีเขียวนะคะเขาแตกแขนงได้ไหมแนนจะให้ดูนะคะ นี่คือการเด็ดยอดเคลนะคะ เมื่อเคลทำการเด็ดยอดแล้วมีแขนงไหมให้ดูเลยนะคะ ว่าสวยมากๆเลย นี่คือเคลที่แตกแขนงจากการเด็ดยอดนะคะ สวยงามมากตัวนี้ปลูกแดดจัด 100% นะคะ ที่ต่างจังหวัดนะคะ สวยงามอลังการมากนะคะ ดูสกาเลตเคลนะคะ ม่วงจัดมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยสำหรับกลุ่มเคลนะคะ ยิ่งแดดจัดมากเท่าไหร่เขาจะหยิกมากๆเลยนะคะ แต่การที่จะให้เขาสวยๆแล้วตากแดดแบบจัดแบบนี้จะต้องให้น้ำที่เพียงพอนะคะ สวยงามอลังการมากๆเลยนะคะ เคลต่างจังหวัดนะคะ อีกตัวนะคะบอกเลยว่าจัดสุดๆนะคะ สวยงามมากๆเลยดูนะคะ อลังการงานสร้างมากดูสีของเขานะคะ นี่คือไดโนเคลที่ปลูกแดด 100% นะคะ ทุกคนดูใบนะคะ แล้วดูต้นของเขานะคะ น้องเด็ดยอดแล้ว อันนี้แขนงของเขานะ แขนงนี่คือใหญ่มากนะ ทุกคนดูนะคะ อลังการงานสร้างมากนะทุกคน เดี๋ยวช่วงค่ำนะคะ แนนจะมาถ่ายทำ ไลฟ์สดนะคะ ช่วงค่ำจะมาไลฟ์สดในการเด็ดยอดเคลอ่อนๆแบบนี้ไปทำกับข้าวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเด็ดยอดอ่อนๆหวานๆแบบนี้จะเป็นยังไงนะคะ นี่คือสายพันธุ์ของไดโนเคลที่สวยจัดมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ ยอดอลังการมากแล้วดูใบนะคะ ทุกคน คือ เห็นแล้วมีความสุขอุ้ยดูนะคะ นี่แขนแนนนะคะ ใบใหญ่กว่าแขนนะคะ ใบใหญ่กว่าแขนนะคะ ดูทุกคนดูใหญ่มาก อลังการงานสร้างมากดูนะคะทุกคน ความกว้างของใบนะคะ ดูนะคะ ฝ่ามือหนึ่งอ่ะคือความกว้างของใบนี่คือไดโนเคลนะคะ ดูความอลังการงานสร้างมากแล้วก็ใหญ่จัดแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ดูยอดเคลนะคะ อวบจัดแบบนี้เลย ยิ่งเด็ดยอดมากเท่าไหร่น้องจะแตกแขนงได้สวยแบบนี้นะคะ ยิ่งเก็บตัวนี้ไปรับประทานนะคะ ทุกคนสารอาหารสูงมากนะคะ แล้วก็กรอบหวานจัดเลยค่ะ เดี๋ยวแนนจะเอาน้องนะคะ ไปทำการ ทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ผัดน้ำมันหอยนะ เดี๋ยวช่วงค่ำแนนจะมาไลฟ์สดเด็ดเคลสวยๆเพื่อนๆดูนะคะ สวยมากเลยเนาะดูอลังการมากเลยนี่ก็แดดจัดมากนะคะ 100% เลย
ค่ะว่าสวยขนาดไหนนะคะ ฟังเสียงเนาะ ยอดใหญ่มากนะคะ ต้องใช้มีดตัดเนาะ หักไม่ไหวจริงๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะ แตก แขนงขึ้นมานะคะ ยิ่งอร่อยกว่าเดิมนะคะ ต้นเขาแข็งแรงมากๆเลย สังเกตได้จากใบนะคะ สีของใบแล้วก็ขนาดของใบค่ะ เดี๋ยวแนนใช้มีดนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ สวยมากเลย อยากให้เพื่อนๆได้กินเคล ที่อร่อยอร่อยอ่อนๆแบบนี้นะคะ ลองดูนะคะ ยิ่งตัดน้องเขายิ่งแตกค่ะ แล้วก็เขาจะกรอบมากเลยนะคะ อร่อยมากเลย อยากให้ทุกคนได้กินยอดเคลสวยๆเหมือนที่แนนได้กินนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมา มาเก็บผักแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำกับข้าวเนาะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ กินเคลได้อย่างจุใจเลย ปลูกแบบธรรมชาติด้วยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวแนนจะไปทำกับข้าวนะคะ เก็บผักให้เพื่อนๆดูเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ แนนจะลงคลิปของการปลูกสลัดลงดินแบบอินทรีย์กับเพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการถ่ายทำเนาะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวแนนไปทำกับข้าวก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ